จักรพรรดินโปเลียน
Suggest you take the throne as king.
Just holding on.
Shall we vote?
หนังอิงประวัติศาสตร์ที่คนรักประวัติศาสตร์ต้องหลงรัก และยังเป็นหนังเชิงการรบการเมืองการปกครองที่ทั้งเข้ม และมีดราม่าความรักที่ทั้งข้นสุดๆนะครับ ถึงอาจจะไม่ใช่หนังที่ถูกใจใครหลายๆคน แต่มันก็เป็นหนังที่ค่อนข้างที่จะย่อยง่ายที่สุดแล้ว ด้วยการถ่ายทอดมุมมองของคนใกล้ชิดและมุมมองของ Napoleon จากจุดเริ่มต้นจนสู่จุดสูงสุดและต่ำสุดของช่วงชีวิตของ Napoleon เอง รวมถึงเรื่องของความรักที่เป็นรักแท้และมีเพียงแค่คนคนเดียวเท่านั้นที่ Napoleon รักสุดหัวใจ เป็นความรักที่มั่นคง แต่ก็ไม่อาจอยู่ได้ยืนยาวเพราะเรื่องการเมืองการปกครองนั่นแหละครับ และกฎหมายในสมัยนั้น แม้จะดู safe safe ไปหน่อยนะครับในบางส่วนบางเรื่อง แต่เรื่องของความโหดก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้แต่แค่ต้นเรื่องนะ ส่วนเรื่องของบทนะครับ มีหลายส่วนเหมือนกันที่เล่าแบบผิวเผิน แต่ยังดีครับที่ผู้กำกับรู้ว่าคนดูอยากเห็นอะไร เมื่อได้ยินชื่อของ Napoleon โบนาปาร์ต
Wait! Guys! It's a trap! Retreat!
และก็ทำออกมาได้บันเทิงใช้ได้เลย ย่อยง่าย ดูง่าย และนำเสนอแบบตรงไปตรงมา ไม่มีความซับซ้อนอะไรมากมาย ไม่ได้ใช้ความคิดเยอะ แต่มันก็ยังไม่กลมกล่อมพอเท่าไหร่ในเรื่องของบทนะครับ ดูจบแล้วรู้สึกเหมือนมันยังขาดชิ้นส่วนบางอย่างที่สมควรจะมีไปอยู่เหมือนกัน ส่วนเรื่องการเก็บรายละเอียดนะครับ และประเด็นต่างๆในหนังเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะดีเลยใช้เวลาหนังค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ แต่ถ้าใครไม่ใช่สายรักประวัติศาสตร์นะครับ เป็นแค่คนที่ผ่านมานะ แล้วแวะมาดูหนังเรื่องนี้เนี่ยอาจจะมีเบื่อนะครับ บ้างด้วยความยาวหนังที่มากไป และด้วยความที่มันเป็นหนังประวัติศาสตร์ที่แบบมันต้องใช้เวลา ไอ้พวกหนังประวัติศาสตร์มันต้องใช้เวลาเล่ามากๆนะ มันเลยอาจทำให้คนเบื่อง่ายและไม่รู้สึกสนุกไปกับหนังก็เป็นได้ ผิดกับคนที่ชอบประวัติศาสตร์นะครับ แบบผมนี่แหละอาจจะรู้สึกต่างออกไปนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหนังมันจะถูกใจคนรักประวัติศาสตร์ไปทั้งหมดนะครับ ก็เข้าใจครับว่ามันพยายามกระชับมากที่สุดแล้ว แต่ต่อให้มัน เป็นหนังที่อิงประวัติศาสตร์และคนรักประวัติศาสตร์ชอบเนี่ยหนังมันก็ยังยาวเกินไปอยู่ดีครับสำหรับผมทั้งที่ย่อแบบย่อที่สุดแล้วนะ เออเพราะว่าประวัติ Napoleon เนี่ยมันมีมากกว่านั้นครับ อย่างช่วงรัฐประหารเนี่ยคือย่อโคตรๆเลยจบในซีนเดียวเลยครับหรือซีนในอียิปต์อย่างเงี้ยการศึกในอียิปต์อย่างเงี้ยแป๊บเดียวจบครับจบเลย การเจรจาในอิตาลีอะไรพวกนี้เนี่ย คือย่อแบบย่อสุดๆครับจนบางอย่างเนี่ยแค่พูดถึงแบบผิวเผินไม่ได้ลงลึกไม่ได้ถ่ายทอดออกมาให้เราได้เห็นนะครับไม่ได้ให้เราได้เห็นดีเทลของตัวส่วนนั้นสักเท่าไหร่นะแต่ก็อย่าเพิ่งท้อครับใครชอบหนังแนวสงครามเนี่ยคุณได้ดูแบบจุใจแน่นอนครับคุณจะได้เห็นทั้งวิธีการรบที่ทำให้ Napoleon เนี่ยมีชื่อเสียง การตั้งกระบวนทัพกระบวนสงครามวิธี การรบวิถีแนวรบการวางกำลังแล้วก็การรบแบบตำราพิชัยสงครามเนี่ยคุณได้เห็นแน่นอน ไม่ต้องห่วงเพราะสิ่งนี้ทำให้ Napoleon มีชื่อเสียงและถูกยกย่องให้เป็นจักรพรรดิ ถ้าไม่เล่าในส่วนนี้เนี่ยถือว่าหนังห่วยทันทีเลยครับห่วยทันทีเลยคุณได้เห็นแน่นอนไม่ต้องห่วงสำหรับคนที่อยากดูสงครามแบบเต็มๆเขาถ่ายทอดออกมาแบบมืออาชีพไม่ต้องห่วงและออกแบบซีนพวกนี้ได้สมจริงทั้งการตั้งแนวรบ สนามรบ สมรภูมิต่างๆรวมถึงแอคชั่นระเบิดสะใจพร้อมกลยุทธ์การวางทัพที่คนรักหนังสงครามถูกใจแน่นอนครับ ส่วนงานสร้าง สมจริง และน่าพอใจมากครับผมทั้ง mood tone บรรยากาศ เขาคุมเขาคุมได้ดีเลยนะเก่งเลยแหละคุมโทนบรรยากาศได้ดีเลยแต่ทีนี้ขอเสริมเรื่องบทนิดหน่อยอันนี้ลืมพูด นะครับลืมพูดเลยในเรื่องของบทตัวละครคือบทตัวละครในหนังเรื่องนี้เนี่ยมีเยอะมากแค่เสียดายตรงที่มันไม่ลงรายละเอียดเชิงลึกเท่าไหร่นะครับหรือไม่ ก็ด้วยความที่ตัวละครมันเยอะนี่แหละทำให้ตัวของผมเองเนี่ยลืมรายละเอียดตัวละครบางตัวไปเลยเพราะราศีของนักแสดงนำทั้งสองท่านเนี่ยแหละ ที่มากบนะครับมั้ง ย้ำว่ามั้ง นะทำให้ผมเนี่ยลืมรายละเอียดของตัวละครไป แบบด้วยตัวเองอ่ะเออลืมไปแบบ ลืมไปเองเลยแหละ เออแต่ถ้าจำไม่ผิดนะครับ จำไม่ผิดคือเขาไม่ได้ลงรายละเอียดตัวละครนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเอ่อตอนต้นเรื่องนะครับจะมีลูกบุญธรรมของ Napoleon อยู่สองคนแต่ในส่วนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ลง detail ลงลึกอะไรเลยนะครับมาโผล่อีกทีก็บางคนก็มาเป็นเอ่อนายทัพ แม่ทัพนะครับบางคนก็ไปเป็นราชินีแห่งฮอลแลนด์ไปแล้วนะตามประวัติศาสตร์นะอันนี้ตามประวัติศาสตร์นะครับเพราะเอาจริงๆเนี่ยผมจำตัวละครตัวอื่นแทบไม่ได้เลยจริงๆนะครับมีแต่คนในบริษัทและก็นักแสดงนำสองท่านเท่านั้นเนี่ยแหละที่ผมจำได้ ด้วยความที่ฝีมือและราศีของนักแสดง นำทั้งสองท่านเนี่ยมันเยอะคงทำให้นักแสดงสมทบ ไม่ค่อยเด่นแหละมั้งแต่ว่าบางคนนี่คือถึงจะมาโผล่มาแค่ซีนเดียวไม่กี่วินะครับแต่ก็รู้เลยว่าเนี่ยแหละ คือคนในประวัติศาสตร์นะครับพระเจ้าหลุยที่สิบแปดอย่างเงี้ยเออ อย่างเงี้ยแหละใช่ นะครับทีนี้ครับคนแรกเลยครับที่มีราศีโดดเด่น วาคินฟินิกซ์ครับ
I found the crown of France in the gutter and placed it atop my own head.
แว็บแรกเนี่ยไม่เหมาะกับบท Napoleon เลยสักนิดครับแต่พอเห็น inner การแสดงแล้วก็ method acting เนี่ย บางในบางซีนเนี่ยแล้วคือแบบโอ้โหเหมือนเห็น Napoleon ทับซ้อนเขาเลยว่ะในบางซีนนะย้ำว่าในบางซีนนะตะลึงกับฝีมือของวาคีน ที่แบบไม่คิดเลยว่าจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับในบทบาทที่เขาได้รับ อีกคนนะครับที่ราศีพอๆกับวาคีนเลยก็ว่าได้คือคุณ วาเนซ่าเคอร์บี้ครับ
You want to be great, but you are nothing without me. Say it.
I believe I speak for all of us. We would all sleep again without this vermin.
ประสบการณ์การแสดงเนี่ยบ่งบอกเลยว่าเจ๊แกเนี่ยคือนักแสดงมากฝีมือที่มีเสน่ห์ทางการแสดงที่ล้นหลามจน ทาบวาคินฟินิกซ์ได้เลยนะเปล่งประกายสุดๆเลยครับจังหวะในการแสดงคือดีไม่แพ้วาคีนเลย เป็นโทนการแสดงที่เป็นไปในรูปแบบของตัวเองสุดๆนะครับ ไม่ได้ยึดติดกับบทนั้นนะ inner การแสดงล้วนๆเลยครับและดีมากๆด้วยบ่งบอกชัดเจนเลยว่านี่แหละครับ โจเซฟิน ภรรยาคนแรกของ Napoleon โบนาปาร์ต ปกติเห็นเจ๊แสดงแต่บทเจ๊เจ๊ตัวร้ายไม่ก่อนเออในหนังรักที่จะเป็นแนวแบบนั่นแหละถ้าใครติดตามผลงานก็นั่นแหละ จำไม่ได้แล้ว <laughs> ประมาณนั้นอ่ะเออเป็นคนไม่ยึดติดกับบทบาทจริงๆไงครับ เอาเป็นว่าเจ๊แก่ ที่สุดเลยครับที่สุดเลยร่วมกับวาคินฟินิกซ์คือ ลงตัวมากเป็นการแสดงที่ ลงตัวมากๆจริงๆเอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้เอาไปเลยครับ เจ็ดจุดสาม เต็มสิบ
No doubt you've seen the chaos in the streets. We must make an example, or France will fall.
I promise you brilliant successes.
แก่นของหนังนะครับจะเน้นดราม่าเชิงสงครามเป็นหลักนะ แต่อีกนัยยะสำคัญที่ใส่เข้ามาในหนังเลยเนี่ย คือเรื่องของความรักครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกใส่เข้ามาเสริมเนื้อหาได้อย่างประณีต และออกมามีความเป็นหนังรัก ด้วยจังหวะของการส่งจดหมาย รักโต้ตอบกันไปมา อย่างกับเขียนกวี ที่แบบ เปรียบเปรยสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นระหว่างเดินทัพอะครับ กลายเป็นเหมือนเอ่อบทกวีบทประพันธ์ไปเลยอะ เป็นจดหมายที่มีเนื้อหาประมาณนั้นเลย โจเซฟินกับ Napoleon ครับ มันเป็นการโต้ตอบของทั้งสองคนที่ฟังแล้ว โอ้โห เหมือนกับเอ่อร้อยแก้วร้อยกองในบ้านเราเลยนะ <laughs> เอาจริงๆ มันเหมือนกวีแหละ มันมีการเปรียบเปรยเปรียบคือด้วย มันเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย แม้จะไม่ได้กลมกล่อมเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็เป็นจุดที่ ทำให้เราได้พัก และช่วยเติมมูดของหนังได้แบบให้ดูดีมากขึ้นน่ะ แม้คนส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยชอบองค์ประกอบตรงนี้ก็เถอะ แต่ เชื่อเถอะครับ ลองเปิดใจดู แล้วคุณจะหลงรัก ในองค์ประกอบของช่วงความรักระหว่างทั้งสองนะครับ เพราะว่าช่วงที่ตัดมาเล่าในช่วงนี้เนี่ยมักจะมีคนเล่นโทรศัพท์ไม่ก็ออกไปเข้าห้องน้ำนะครับ อย่าทำอย่างกับว่าเนื้อหาส่วนนี้เนี่ยมันไม่ค่อยสำคัญนะครับ ซึ่งผมขอเถียงสุดใจเลยครับว่า สำคัญ เพราะบทสรุปของความรักเนี่ยมันมีบอกตายตัวก็จริงนะตามประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีบอกตายตัวอยู่แล้ว เพราะว่าคนรักประวัติศาสตร์เนี่ยจะเข้าใจนะครับว่าความรักระหว่างโจเซฟินกับ Napoleon มันจบยังไง แต่เนื้อหาในจดหมายนะครับมันก็เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในอีกรูปแบบนะครับ ที่ทำให้เราได้รู้จัก ตัวของ Napoleon มากขึ้นและตัวโจเซฟินมากขึ้นและนำไปสู่บทสรุปในตอนจบของหนัง Napoleon ด้วยและใช่ครับจดหมายพวกนี้เนี่ยถูกนำเอาไปขาย จนมันกลายเป็นบทละครโจเซฟินขึ้นมา มันกลายเป็นบทประพันธ์บทละครนะครับ เคยได้ยินไหมล่ะเออละครเวทีเรื่องโจเซฟินอ่ะมันมีอยู่แล้วครับ ผมว่าทุกคนต้องเคยได้ยิน นะนั่นแหละบางส่วนมันเอามาจากจดหมายนะครับ ในยุคปัจจุบันเนี่ยโรงละครบางโรงเนี่ยยังมีหยิบเอ่อยกเหตุการณ์ความรักของโจเซฟิน มาเล่นอยู่เหมือนกันนะแม้จะใส่สีตีไข่ลงไปบ้างก็เถอะ เอาเป็นว่าถ้าใครนะครับรักประวัติศาสตร์เนี่ย ผมว่าไม่ควรที่จะพลาดหนังเรื่องนี้เลยนะครับ นะถึงแม้ว่าหนังมันจะออกโทนที่ค่อนข้างจะเครียดนะแต่ว่า แนะนำครับไปดูเถอะครับสำหรับคนรักประวัติศาสตร์หรือคนที่ชอบแนวสงคราม การรบหรือตัว Napoleon เองนะครับเป็น เอฟ ซี Napoleon เงี้ยก็ไปดูกันได้นะครับผมแนะนำเลยผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะครับย้ำว่าค่อนข้างนะค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่พอสมควรนะครับ กับเอ่อ ตัวหนังนะส่วนพากย์ไทยครับไม่ต้องห่วงครับคุ้นหู นะครับเสียงคุ้นหูอยู่แล้ว เสียงคุ้นหูอยู่แล้วครับแล้วก็เรื่องของ location การถ่ายทำผมก็ค่อนข้างโอเคนะครับโอเคเลยรวมถึงการถ่ายทอดใน ส่วนของฉาก location ผมก็ว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับงานสร้างก็ดีเลยดีเลยครับใช้ได้ไม่แย่ด้วย ก็ไปดูกันได้ไปลองกันไปลองโดนกันได้ครับนะมีใน IMAX ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ IMAX Laser ผมว่าน่าจะถูกใจใครหลายคนเลยสำหรับหนังเรื่องนี้ไปลองโดนกันดู แล้วจะรู้ครับว่าความรักระหว่าง Napoleon และโจเซฟิน กับช่วงสงครามของ Napoleon ในช่วงชีวิตของเขามันเป็นอะไรที่ทรงพลังพอสมควรครับก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าผมพูดติดๆขัดๆหรือวกวนก็ขออภัยเนื่องจากว่ามันดึกแล้ว นึกอะไรไม่ออกนะครับนึกอะไรไม่ค่อยออกนะครับก็เลยแบบอาจจะพูดซ้ำนิดนึงนะวนกลับมาที่เดิมนิดนึงเพื่อให้นึกออกนะครับก็ขออภัยจริงนะ โอเค แล้วเจอกันคลิปจะถัดไปครับ Adios.
I speak for all of us. We will all sleep again without this vermin.
Whose country are we in? Mine.